สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมทีมงานส่งการช่าง EN autopart ครับ วันนี้เราจะมาดู วีโก้แชมป์เครื่อง VN 3000 Turbo คันนี้มีอาการไฟเครื่องโชว์นะ แล้วได้ไปเข้าศูนย์มา ศูนย์ระบุมาว่าเป็นที่เทอร์โบ เราก็เลยมาแกะเทอร์โบดู ว่าเป็นอะไร นี่คือเทอร์โบลูกเก่าของเขานะครับ เทอร์โบลูกเก่าของเขามีอาการน้ำมันรั่ว แปรผันค้าง ทีนี้รถวิ่งไม่ออกเหยียบไม่ถึง 40 ทีนี้เราก็จะเปลี่ยนเทอร์โบลูกใหม่ นี่คือเทอร์โบลูกใหม่ของเรานะ นี่ เดี๋ยวใส่รถเสร็จเราจะออกไปลองวิ่งกันว่าอาการจะหายไหม ไฟโชว์จะดับไหม อัตราการเร่งขึ้นดีเหมือนเดิมหรือเปล่า เดี๋ยวเสร็จแล้วเราจะไปถ่ายให้ดูอีกทีครับ รถคันนี้นะได้เปลี่ยนเทอร์โบเสร็จแล้ว ตอนนี้ไฟเครื่องก็ดับเป็นที่เรียบร้อย เพราะตอนแรกอะไฟเครื่องโชว์รถเขาวิ่งไม่ออก เหยียบเนี่ยกว่าจะถึง 40 เนี่ย คือยากมาก วิ่งได้เต็มที่ก็แค่ 40 นี่ดูนะ ดูที่ความเร็ว นี่ครับ แต่เบาๆครับไป 60 แล้ว ตอนนี้ไม่มีอาการข้างเคียงอะไรแล้วนะครับ ไม่มีเสียงวีดไม่มีอะไรบูทมาปกติเหยียบปุ๊บมาปั๊บคันนี้เกียร์ออโต้ด้วย แต่เป็นดึงครับแต่เป็นดึงครับ นี่แต่เบาๆนะครับ <laughs> จากเมื่อกี้ที่เราได้ไปลองขับมาแล้วนะครับ อาการไฟเครื่องได้ดับลง อัตราการเร่งเพิ่มขึ้น เร่งเป็นปกติ แต่ทีนี้เดี๋ยวรอเจ้าของรถมารับรถได้แล้วเพราะเราจบงานได้แล้วทีนี้เรามีอู่มีสถานที่พร้อมติดตั้งพร้อมเปลี่ยนให้ท่านภายในกรุงเทพหรือไม่จะสั่งอะไรเราไปใส่เองที่ตามต่างจังหวัดก็ได้นึกถึงอะไรรถนึกถึงส่งการช่างสวัสดีครับ